สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน พฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลพระเอกหลักอยู่ที่ฟุตบอลถ้วยยุโรปรอบคัดเลือก 2 รายการนะครับในส่วนของคลิปนี้จะโฟกัสไปที่ทั้งศึกยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดแรกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดแรกนะครับเป็นเกมระหว่างทาง AEK รานากาทีมลีกไซปรัสพบ กับ ปาร์ติซานทีมลีกเซอร์เบียคู่นี้เมื่อเทียบศักยภาพชื่อชั้นเป็นทางปาร์ติซานดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเราดูจากโมเมนตัมฟอร์มการเล่นภาพรวมตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า AEK รานากาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเป็นทีมที่เล่นในบ้านใช้ได้นะครับและแท็กติกความยืดหยุ่นระหว่างเกมทำได้ดีนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านก่อนนะครับเจอกับทางปาร์ติซานซึ่งชื่อชั้นอาจจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดเรื่องของการเตรียมทีมผลงานช่วงอุ่นเครื่องและดูจากฟอร์มผลลัพธ์เวทียุโรปช่วงหลังพวกเขาถือว่าค่อนข้างแย่นะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้ดูแล้วน่าเป็นห่วงนะครับแม้โจทย์คู่นี้จะยกให้ทางเจ้าถิ่นราเนกาเป็นต่อค่อนข้างแพงนะครับแต่ดูแล้วคู่นี้เป็นราคาแพงแบบแปลกๆที่น่าเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะเชียร์ทาง AEK รานากาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถกุมความได้เปรียบก่อนด้วยการเอาชนะได้เชียร์ AEK รานากานะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดแรกนะครับเป็นเกมระหว่างอูราตูทีมลีกอาร์เมเนียพบกับนีมันกอตโนทีมลีกเบลารุสคู่นี้เมื่อเทียบศักยภาพชื่อชั้นถือว่าสูสีพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้อูราตูเล่นที่ประเทศอาร์เมเนียตัวนี้ครับผมมองว่าได้เปรียบเรื่องของสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ซึ่งจุดนี้ทำให้พวกเขามีลูกฮึดยืนระยะได้ดีนะครับเจอกับทางนีมันกอตโนซึ่งพัฒนาขึ้นมาเยอะทำผลงานยอดเยี่ยมในลีกนะครับแต่ผมมองครับว่าพอปรับโหมดเป็นเวทียุโรปผลงานที่เคยทำได้ดีในลีกมาเป็นเกมยุโรปแล้วน่าจะ หวังผลลำบากนะครับมากนะครับ พวกเขาน่าจะมีปัญหานะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับ และถ้าดูจากสไตล์การเล่นเกมรับก็ไม่ค่อยแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบผมในเชียร์ทางอูราตูนะครับ เชื่อว่ายกแรกในบ้านแบบนี้ พวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์อูราตูนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ ฟุตบอลถ้วยยุโรป 2 คู่ที่น่าสนใจนะครับเชียร์ AEK ลาร์นาก้าและอูราตู ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ